เอาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม Baw Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Ton Realm นะครับก่อนอื่นต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะ วันนี้ก็ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะครับ แต่ก็การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับสำหรับวงการเกม crypto นะทุกคน เรามาดูในส่วนของเกม Ton Realm นะครับตอนนี้นะครับคือเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ผมต้องยกนิ้วให้เลยคือมันแข็งมากจริงๆเจ้าเกม Ton Realm นะ ปัจจุบันนะครับ มันได้ไปควบ chain สามารถที่จะแบบเข้าไปในอยู่ใน chain ของพวก ETH อะไรแล้วได้แล้วด้วยนะทุกคนสามารถใช้เหรียญพวกนั้นซื้อได้แล้วด้วย เกมเนี้ยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันมีการอัปเดตอยู่ต่อเนื่องนะครับตอนเนี้ยผมก็จะอิงจากตัวละครผมที่มีนะผมจะมาเล่าให้ฟังที่ผมมีตอนนี้อยู่ทั้งหมด6ตัวละครนะครับทุกคน1 2 3 4 5 6ผมถือว่าแย่มากนะทุกคนไม่ได้ดีเลยนะครับเปิด6กล่องครับผมได้ SR 1ได้ R1 นะครับแล้วก็ได้ Common 4นะครับถือว่าก็แย่อยู่ในระดับกลางๆนะทุกคน แต่ว่าถามว่าปัจจุบันนะครับผมเอิร์นได้ทุกวันนะครับวันละประมาณ 0.4 ถึง 0.5 เจ้าเหรียญนะครับโดยที่ผมก็ไม่ต้องใช้ทอนไปในการที่จะไปสู้ด้วยนะทุกคน ผมใช้แค่นี้ครับ TRT ครับไปตีครับผมชนะเกือบทุกวันนะทุกคนคือถ้าเราวางแผนตัวละครให้ดีๆเนี่ยเราจะชนะแบบบ่อยมากการชนะ1ครั้งมันจะได้อยู่ประมาณ 0.2 ครับถึง 0.3 นะครับประมาณนั้น 0.2 ถึง 0.3 ทอนหรือว่ามันจะได้ทองเนี่ยประมาณ200ทอง300ทองแล้วผมมี6ทีมใช่ไหมถ้าวันไหนผมตีได้2ชุดเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ 0.3 ถึง 0.5 เลยนะครับผมมันก็จะแล้วแต่ว่าวันไหนที่ชนะกี่ตัวนะทุกคน รูปแบบเกมมันง่ายๆครับคือเราเปิดตัวละครมาใช่ไหมทุกคนเนี่ยเราได้ตัวละครเสร็จเรามาอัพเวลตัวละครครับเนี่ยอัพไปเนี่ยผมหมื่นกว่าแล้วนะสำหรับตัว SR ตัว R ก็ 6,800 แล้วทุกคน แล้วก็ตัว Common อะไรเนี่ยคือพยายามอัพ ทุกตัวครับให้หมดแล้วการจัดทีมอ่ะเราก็จัดได้ครับเราพยายามเอาตัวพลังเยอะไว้ตัวแรกอะไรเงี้ยเพราะบางทีเขาก็อาจจะเอาตัวพลังเยอะมาไว้ตัวแรกก็ได้เราต้องคิดว่าเราจะจัดทีมยังไงนะครับแต่ส่วนมากเวลาผมจัด ผมก็จะเน้นแบบว่าตัวแรกอาจจะเป็นตัวพลังกลางๆตัวที่2พลังเยอะอะไรเงี้ยครับก็จะประมาณนั้นนะสำหรับรูปแบบการจัดทีมของผม แล้วก็สำหรับใครที่เป็นแบบสายสุลต่านนะทุกคนเกมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่แข็งแล้วก็น่าเล่นครับน่าเล่นมากเพราะว่า คือ การซื้อพวกแลบเคฟเนี่ยพวกเนี้ยมัน299ทอนใช่ไหมทุกคนมันดูมันเงินเยอะนะครับแต่สำหรับสุลต่านอ่ะ คือมันเป็นอีกเกมหนึ่งที่แข็งนะครับแข็งมากมันต่างจากพวกเกมแกะเกมอะไรพวกนี้นะครับตอนเนี้ยคนที่ซื้อนะครับส่วนใหญ่ก็ยังมีซื้อกันอยู่ตลอดเลยพวกไอ้แลบพวกเนี้ยมีบางคนก็แบบงอก1งอก2งอก3แล้วนะครับแลบนะแล้วก็เจ้าตัวเนี่ย เจ้า <coughs> ตัวเกมเนี่ยตอนนี้ก็เขาก็ มีการอัปเดตจะมีการปล่อยบอสออกมานะครับไอ้บอสเนี่ยผมไม่แน่ใจผมคิดว่าน่าจะมีเฉพาะคนที่มีเจ้าตัว land นะครับตัวนี้นะแล้วก็เกมเขาตอนนี้ติดอันดับ top 2นะครับทุกคน top 2ของ Blockchain Game List นะครับทุกคน เขาติดอันดับบล็อก top 2ด้วยนะทุกคนอัปเดตคือมีการอัปเดตเรื่อยๆผู้เล่นในเกมก็ น้อยนะครับสำหรับเกมนี้ดูเงียบๆไม่ FOMO อะไรสักอย่างเลยนะครับผู้เล่นก็ไม่มีใครที่แบบว่าไปในทางที่ ทำให้เกมเสื่อมเสียเกมแย่นะทุกคนสำหรับ Ton Realm เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมมั่นใจนะครับที่ผมก็ กินแบบเงียบๆอ่ะทุกคนเงียบๆอ่ะตอนนี้ผมก็ โหได้ไปน่าหลายทอนแล้วแหละทุกคนน่าจะ 50% ของทุนที่ลงไปแล้วแหละนะ สำหรับเจ้าตัว Ton Realm นะครับสำหรับ ใครที่อยากมาลองเล่นนะครับ Ton Realm นะครับ เริ่มต้นนะผมก็แนะนำอยู่ที่6ตัวละครนะทุกคนไปเปิดกล่องเอานะกล่องเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาตอนนี้อยู่ที่ 5.9 ทุกคนเห็นไหม แล้วก็มีทั้งหมด 50,000 กล่องนะทุกคนเพราะว่าตอนแรกมันมีแค่ 15,000 แล้วอยู่เขาก็เพิ่ม chain ก็คือเขาสามารถไปซื้อไปอะไรใน chain ตัว Ethereum ได้เขาเลยเพิ่มมาเป็น 50,000 กล่องนะทุกคนราคาก็เลยอยู่ที่ 5.9 ทอนต่อกล่องนะครับโดย 6 กล่องเนี่ยก็จะอยู่ที่6 กล่องก็จะอยู่ที่ประมาณ 35.4 ทอนนะครับคือการ rate ของการ earn นะครับคือถ้าแย่ๆหรือว่าถ้าประมาณผมได้ SR เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 0.3 ถึง 0.5 นะครับต่อวันนะ ต่อวันนะครับก็อยู่ประมาณเท่าไหร่50 วันไหม สมมติว่า rate แย่ๆเหมือนผมเลยนะคุณซื้อมา6 กล่องแต่ผมคำนวณให้ดู6 กล่องนะครับ6 กล่อง มัน 5.9 เนาะ 5.9 คูณ 6 35.4 ถ้า rate ประมาณผมนะ rate ประมาณผมเนี่ย6ตัวนะทุกคน6ตัวนี้ตกประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณวันละประมาณ 0.4 นะ 0.4 อาจจะไม่ถึงหรอก 0.35 0.35 0.35 คูณ 100คือมัน ROI อยู่ที่ประมาณ100วันนะครับสำหรับคนที่เปิดกล่องนะครับคือ rate แย่ๆแบบนี้นะแต่ถ้าคุณได้ UR คุณได้ SR สัก2ตัว3ตัวหรือว่าคุณได้ rare สักอีก 2-3 ตัวแบบนี้สมมติคุณได้ SR 1 rare เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ROI คุณเนี่ยก็จะลดลงนะครับตรงนี้ ก็คืออันนี้สำหรับ rate ของผมนะคือ SR 1 R1 นะและ Common 4สำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะก็คือ rate เหมือนผมก็อยู่ที่ประมาณ100วันแต่ว่าเกมเนี่ยมันก็ ผมมองในระยะยาวนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูนะ เกมมันดีมากๆครับทรงมันโอเคเลยสำหรับเจ้าตัว Ton Realm นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตเจ้าตัวเกม Ton Realm ปัจจุบันนะครับผมก็ยังเก็บได้เรื่อยๆนะครับทุกคน เกมมันก็ยังไอ้นี้อยู่ แล้วก็ รอก็คือตอนนี้รอกิจกรรมรอบอสรออะไรด้วยนะทุกคนยังไงก็ ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะครับ แต่ใครที่รับความเสี่ยงได้ก็ใครอยากจะจัดอะไรก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ